ในรอบรั้วเหลืองดำนำสำนึก พร้อมรำลึกผูกจิตสนิทมั่น แหล่งศึกษาเรียนรู้วิชา
บนเส้นทางแห่งความภาคภูมิใจ สู่เส้นชัยแห่งชีวิตครู กตัญญุตามุทิตาจิต ผู้เกษียณอายุราชการ คุณครูฐิติยา ชัยวงศ์ โรงเรียนชุมชนบ้านท่าข้าม ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ นางฐิติยา ชัยวงศ์ เกิดวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2505 ที่อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ เป็นบุตรของคุณพ่ออินแหลงและคุณแม่วินนี ชัยวงศ์ มีพี่น้องทั้งหมด 4 คน มีบุตรสาว1คน ชื่อนางสาวชินลี ศรีนุ ปัจจุบันประกอบอาชีพรับราชการครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนสอนคนตาบอดภาคเหนือ ในพระบรมราชินูปถัมภ์จังหวัดเชียงใหม่ ประวัติด้านการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 จากโรงเรียนคำเที่ยงอนุสรณ์ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ คณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอกภาษาอังกฤษ วิชาโท เทคโนโลยีทางการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี สาขาวิชา หลักสูตรและการสอน ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการครู ตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 3 เมื่อพุทธศักราช 2530 ณ โรงเรียนบ้านปางถ้ำ อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา รวมระยะเวลา 2 ปี พุทธศักราช 2532 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านร่องซ่าน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา รวมระยะเวลา 5 ปี พุทธศักราช 2537 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านธาตุขิงแกง อำเภอจุน จังหวัดพะเยา รวมระยะเวลา 2 ปี พุทธศักราช 2539 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านกองลอย อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ รวมระยะเวลา 6 ปี พุทธศักราช 2545 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนชุมชนบ้านท่าข้าม ตำบลหางดง อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลา 20 ปี รวมอายุราชการ 35 ปี ตลอดระยะเวลาที่ทำการสอน ณ โรงเรียนชุมชนบ้านท่าข้าม คุณครูฐิติยา ชัยวงศ์ ได้ตั้งใจสอนนักเรียนเป็นอย่างดี อบรมสั่งสอนนักเรียนให้เป็นคนดี ดูแลเอาใจใส่นักเรียน ด้วยความรัก ความเมตตา ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ทุ่มเทเสียสละกำลังกาย กำลังทรัพย์ มีความจริงใจและมีน้ำใจแก่ผู้ร่วมงาน ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และอุทิศตนให้กับหน้าที่ครูอยู่เสมอ ประนมหัตถ์จรดเกล้าเกศา น้อมระลึกนึกคุณครูฐิติยา มิ่งทวาทศวรรษเกียรติคุณ เชิญเทพไทยเทวาอันเรืองฤทธิ์ นิรมิตพรชัยให้เกื้อหนุน อำนวยพรประเสริฐล้ำได้ค้ำจุน ใจอบอุ่นเริงรื่นชื่นสุขกาย การเดินทางแสนไกลแสนเหนื่อยหนัก ได้เวลาหยุดพักถึงหลักหมาย สุขเกษมสำราญในบั้นปลาย ฝากเพียงลายไว้นานช้า อากาลิโก พวกเราขอให้คุณครูฐิติยาใช้ชีวิตอยู่ในวัยเกษียณอย่างมีความสุข มีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่แข็งแรงตลอดไป